มค่ะ เห็ดร่มพี่น้องค่ะ ปื๊ด พุ้น แม่นเบิดเลยค่ะ นี่เห็นบ่ อยู่ข้างคอกม้าค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ป๊าด พุ้น เข้าไปในรั้วแม่นเบิดเลยค่ะ ใช่หมดเลยนะจ๊ะ เห็ดร่ม หลายแฮง กำลังเป็นตอค่ะพี่น้อง พุ้น เห็นไหม เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง กำลังเป็นตอ อยากบอกว่างามแฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย คักนี่ โอ้ย ใช่หมดเลยนะ กำลังปุยุปิยิ นี่แหละค่ะ เพิ่นว่ากินได้นะคะ บ่แม่นว่ากินบ่ได้ ก็ลองศึกษาหาความรู้ก่อนนะคะ ก่อนสิเก็บไปกิน แมวเหมียวก็ฮู้อยู่ว่าเขากินได้นะคะ แต่ว่าเห็นแมวเหมียวบ่ได้เก็บเด้อพี่น้อง โอ้ พุ้น อันนี้ก็กำลังแตกขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย สะออน สะออนหลายแฮงค่ะ พุ้น พุ้น พุ้น